ตัดหญ้าซะหน่อยเปิดเครื่องไม่ได้ เดี๋ยวให้เขามาเปิดให้ก่อน Keep pressing. Alright. You can release now.
ไปดูที่เทตรงนู้น ไปเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย สวนนิดเดียวเองทำไมเก็บใบไม้ด้วยไง Leave to make compost here นะเอาไว้ทำปุ๋ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ข้างหลังรกมากเลย คุณปู่ก็ทำอะไรของแกก็ไม่รู้ มีแต่ขยะ ไปเดี๋ยวจัดต่ออีกหน่อย ให้ you continue. I operate ทำต่อเดี๋ยวฮะ
You got the old one with the Wellingtons.
Okay, let me continue. Is that Cooper?
Meow. Where are you?
หาที่ตั้งกล้องก่อน ทำไมตั้งไม่ได้ Stand camera first. Okay. Do under apple tree. Oh my god. เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
Just to get the leaves off.
นะ อ่ะไม่มีที่ตั้งกล้องว่ะ How's that? Cooper.
เก็บใบไม้ แอปเปิ้ล
No, leave it.
น้ำมัน ไถ
There's all sorts of stuff there.
ลูกแอปเปิ้ลพอแล้วเหนื่อย อะไรอ่ะ ทำแค่นี้เหนื่อย หอบแฮกๆเลย โอ้โห มีแรงทำสวนไหมเนี่ย This all comfort นี่ไง
Daddy.
So where this one go after?
David using it on his garden.
David, he gonna use for his comfort, make comfort, put in a vegetable farm. เต็มเลยเนี่ย ตักใบไม้มาใส่ ข้างนั้นหมดแรงแล้ว Why is stuck?
Oh, it's full up.
เออ In front of house, lots of leaf.
Yeah.
Wait for dry and then we collect it.
Yeah.
Still soaking wet, so I'm not gonna do it. So my apple tree, no. ใบไม้ร่วงหมดแล้ว At least garden is clean a little bit. Still got this side. Need to collect. How about this side, B? Leave it for a bit. Do next time. No, not today. I'm so tired now. อันนี้ลูกฟิกใบร่วงหมดเลยแต่ลูกแต่มันไม่โตกว่านี้แล้วนะ มันคงจะเหลือแค่นี้เดี๋ยวก็เข้าหน้าหนาวแล้ว นี่ก็หนาวแล้วแหละ แต่ยังไม่เต็มสูบ ถ้าหนาวแบบสุดๆก็ติดลบอะพอแล้วแค่นี้ก่อน อันนี้ติดกล้องใหม่ใส่อุปกรณ์ ใส่อะไร นี่ เอาไว้ใส่พวกเก้าอี้เช็ดเขาละนี่บ้านของตัว machine โอ้คูเปอร์คูเปอร์ come here มานี่ลงมา ไป พอแล้วเหนื่อย เห็นคูเปอร์ไหม เห็นคูเปอร์ไหมเอ้ยเอ้ยมาลูกมา ไม่ช่วยตัดหญ้าเลย ไม่ช่วยเก็บขยะเลยมานี่ เลี้ยงเสียข้าวสุกนะเราเนี่ย ดูนี่นั่งอ่ะ มันสกปรกเอ้ยมานี่ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว bye bye to camera. Bye bye. Thank you for watching. <laughs>